สวัสดีครับ วันนี้เป็น อี พี ศูนย์เก้า นะครับ เราจะมาลองหาไอ้เจ้า Math Puzzle กันนะครับ จริงๆ Puzzle รูปเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราคำนวณด้วยมือก็น่าจะพอจะคำนวณได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาทดลองเขียนโปรแกรมด้วยภาษา C กันนะครับ ก็จะได้รู้ว่าภาษา C เนี่ยมันเขียนโปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาแบบนี้ได้อย่างไร เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เวลา ทำงานหรือเวลาทำวิจัยอะไรต่างๆได้นะครับอ่ะเริ่มต้นเลยนะครับ เราเข้าอันโค้ดมันอาจจะยาวนิดนึงอาจจะกินเวลาหน่อยนะครับ เราเริ่มต้นเราก็มาดูที่ Math Puzzle กันนะครับ เริ่มต้นอันนี้เนี่ยมันจะมีการบวกเลขลบเลขแนวนอนแนวตั้งนะครับ อันนี้คือแนวนอน แล้วก็อันนี้ก็แนวนอนนะครับ แนวนอนแล้วก็มีแนวตั้ง แนวตั้ง แนวตั้งนะครับ ตรงช่องว่างตรงเนี้ยเขาก็จะแทนด้วย ค่าตัวเลขที่ไม่รู้นะครับ ซึ่งเราจะต้องเดาเอานะครับ แล้วก็มันจะต้องได้ผลทั้งแนวนอนและแนวตั้งเนี่ยได้คำตอบที่ตรงกันทั้งหมดได้ได้คำตอบตรงกันและสุดท้ายได้เท่ากับ สิบหก นะครับ เริ่มต้นเราก็ มากำหนดสมการในส่วนของแต่ละส่วนกันเลยนะครับ เราก็ สร้างตรงในส่วนของ equation ไว้ก่อนนะครับ เราก็ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็ผมก็เก้า บวก สาม เท่ากับ อันนี้เก้าบวกสามเท่ากับ อันนี้มันก็ให้เท่ากับ เอ เอ นะครับ ให้เท่ากับ เอ เอ อุ้ย อะไร ให้เท่ากับ เอ เอ อ่ามันมีหินนะครับ <coughs> จากนั้นก็บรรทัดต่อมาบรรทัดนี้นะครับ ก็ หก ลบ บี บี นะครับ เท่ากับ สี่ เท่ากับ สี่ จากนั้นบรรทัดข้างล่างนะครับ ก็ ซี ซี บวก หนึ่ง เท่ากับ สิบหก นะครับ อันนี้ก็ได้แนวนอนแล้ว ต่อไปแนวตั้งนะครับ เราก็ อ่าเก้า บวก หก เก้าบวกหก เท่ากับตัวล่างที่เราสมมุติไว้ก็คือเป็น ซี ซี เป็นอ่า ซี ซี นะครับ เสร็จแล้วก็ตัวต่อไป ตรงนี้นะครับก็คือสามลบด้วย บี บี สามลบด้วย บี บี เท่ากับ หนึ่ง ต่อไปนะครับ อันนี้ก็ เอ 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 บวกด้วยหนึ่ง เท่ากับ สิบหก โอเค ก็ตั้งมาได้แล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวนะ A A บวกด้วยสี่สิ บวกด้วยสี่นะครับ เท่ากับสิบหก โอเค ทีนี้เราก็มาเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้มันมี variable คือ A B A B C เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้ง loop A B C นะ for เราก็ประกาศตัวแปรก่อน ตั้ง loop A A อันนี้มันน่าจะ เอ่อเลขมันน่าจะอยู่ทั้งซีกลบและซีกบวกนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับไอตัว อี พี ก่อนหน้าที่มันเป็นตัวแมวตัวกระต่ายตัวอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เราก็น่าจะต้องเริ่มต้นเท่ากับลบหนึ่งร้อยอ่าเสร็จแล้วก็ A A น้อยกว่าเท่ากับหนึ่งร้อย A A บวกบวกนะแล้วก็ B B เท่ากับลบหนึ่งร้อย B B น้อยกว่าหนึ่งร้อย B B บวกบวกนะครับ แล้วก็ for C C ลองเขียนตามได้นะครับ ลบหนึ่งร้อย C C น้อยกว่าหนึ่งร้อย C C บวกบวกนะ โอเค ได้แล้วนะครับ ทีนี้พอตรงนี้เสร็จเราก็ copy ตรงส่วนที่เราตั้งสมการมาเอามาใส่นะครับ เราก็จะแทนให้มันหาค่าอ่าเราก็ต้องเอามาจัดรูปก่อนนะครับ ทีนี้การจัดรูปนะครับ เราก็จะต้องแทนตัวแปรเพื่อเก็บค่าเพื่อเช็คในแต่ละบรรทัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ผมก็สมมุติเป็นมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มี หก ตัวนะครับ ผมก็แทนเป็นตัวแปร หก ตัวไป หก ตัวผมก็ประกาศไว้ integer a b c d สี่ ห้า หก นะครับ มี หก ตัวผมย้ายข้างมันให้ผลรวมมันเท่ากับศูนย์นะครับ ผมก็ a เท่ากับเก้าบวกสามลบ aa อันนี้มีผลเพราะมีความสำคัญเท่ากันไม่มีคูณนะครับ ส่วนนี้ก็ c เท่ากับลบสี่นะครับ เท่ากับศูนย์อันนี้ต้อง b สิ b นะครับ ต่อไปก็ c เท่ากับ cc บวกหนึ่งลบหกลบสิบหกนะครับ เสร็จแล้วก็ d ก็ลบด้วย c e นะครับ คือเราต้องให้มันให้มันเป็นศูนย์นะครับ <coughs> แล้วก็ f f นะครับ อ่า ลองตรวจสอบสิ ก็น่าจะพอได้นะ ทีนี้เราก็เช็คเงื่อนไข โค้ดมันยาวใช่ไหมครับ A เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ and ด้วย B เท่ากับ ศูนย์ and ด้วย C เท่ากับ ศูนย์ and ด้วย D เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ and ถึง F นะครับ E เท่ากับ ศูนย์ ก็ and ด้วย F เท่ากับ ศูนย์ โอเค ได้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็พิมพ์ผลลัพธ์ก็ print F นะ print A B C นะ เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ D เปอร์เซ็นต์ D อ่า ได้แล้วนะครับ ทีนี้ลืมอะไรเอ่ย ลืมปิด semicolon นะครับ สาเหตุที่ลืมเพราะว่าเพราะใช้ภาษา R สชินนะครับ ก็อ่า ทีนี้ลองรันดูอ้าวไม่ขึ้นอะไรเลยอ่า เดี๋ยวนะครับ ผิดตรงไหนเอ่ย อ๋อ รู้สึกจะเจอแล้วนะ ตรงนี้เป็นศูนย์นะ ใช่ไหมอ่า เราลองรันดูอีกทีอ่า ได้แล้วนะครับ สิบสอง สอง สิบห้า นะครับ เช็คคำตอบดูนะครับ อันนี้ก็คือ ก็คือ A B C ก็คือตัวนี้ก็เป็น สิบสอง สอง สิบห้า สิบห้า บวกหนึ่ง ได้ สิบหก หก ลบสอง ได้สี่นะครับ ส่วนอันนี้ก็ได้ สิบสอง นะครับ ก็โค้ดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไงครับ ไม่ ไม่ค่อยยากใช่ไหมครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็น อี พี เก้า นะครับ วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ